สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมในรายการ HELLO TNT อีกครั้งซึ่งวันนี้เราอยู่ในซีรีส์ skyblock นะครับ ก็ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ใหม่ของผมนั่นเองนะครับ ส่วนซีรีส์อื่นก็ปล่อยแม่งนะครับไม่ต้องไปสนใจ ส่วนซีรีส์นี้นะครับส่วนไม่ใช่ส่วน skyblock นี้นะครับผมเป็นคนสร้างเองนะครับ ก็เนี่ยไม่มีอะไรมากครับ ผมเป็นคนสร้างเอง นะครับดูจากแร่นะครับผมเป็นคนสร้างเองทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่บอกครับเป็นคนสร้างเองไม่ต้อง เขาคงจะบอกมึงไม่ต้องย้ำกูรู้เลยสัตว์ว่ามึงสร้างเองโอเค นะครับเนี่ยมันก็จะมีแร่ที่ผมทำเอาไว้เองนะครับ ก็อาจจะมีแร่เยอะหน่อยแล้วกันนะเพราะ <coughs> skyblock ไงมันไม่ค่อยมีแร่อะไรผมก็เลยเนี่ย แบบอื่นๆมันไม่ค่อยมีแร่ใช่ไหมผมก็เลยเพิ่มแร่แม่งเลยเนี่ยแร่โคตรเยอะ แล้วในกล่องนี้มีอะไรครับ ender chest นะครับแล้วก็ ของนี้พวกนี้นะครับ ก็ ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ นี่ก็คือของจำเป็นนะครับที่ผมต้องใช้แล้วก็ ลาวาแล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็พืชผลต่างๆโอเค แป๊บนึง โอเคแล้วก็ยากก็ลกเกินนะมึง โอ้ยเนาะ นะครับผมก็แบ่งเป็นฝั่งนี้ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้ฝั่งนี้ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้เฮ้ยมีม้าด้วยมีม้า นี่เต้มีม้าเกิดอยู่ด้านบนฝั่งนี้ก็เป็นดินแดนทะเลทราย ทุบทุบดิทุบทุบทุบ เฮ้ยเดี๋ยวผมจำได้ผมเป็นคนสร้างตัวนี้มีเหล็กเนี่ย โอ้โห ได้เหล็กมา9 อัน ขอตัดไม้แล้วกัน ใช่ไหม ใช่ไหม <coughs> รู้สึกหน่วงๆนะเพราะว่า ก็เปิดระยะไกลนิดนึงนะครับ ทำไม เวลาเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมลืมปิดอยู่เรื่อยเลยนะครับ เนี่ย สั้นประมาณนี้แม่งเลยมันจะได้ลื่นๆหน่อย ต้นไม้ต้นนี้แม่งก็ใหญ่เกิน นะ ใหญ่ไปไหน พยายามที่จะไม่ตกนะตกทีมัน ไปหมดเลยของ ต่อเอ้ยไม่ใช่ต่อตัด โอเค เอาของพวกนี้ออกเลยเนาะใครเป็นคนสร้างว่าสกายบล็อกนี้ย้ายรู้ได้สัก เอ้ยใช่ไหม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  โอเคแล้วก็ทำโต๊ะครับ มันไม่ใช่โต๊ะหรอกเขาเรียกว่ากล่องนะ โต๊ะนี่มันจะเป็นในแล้ว Survivor Craft นะครับ ที่มันจะเป็นรูปโต๊ะแบบนั้นแหละเขาเรียกโต๊ะครับนะครับของแท้ แล้วก็อย่างแรกครับ ต้องทำ pickaxe iron นั่นนะครับ เพื่อจะไปมันจะมีแร่อยู่ด้านล่างไงมันจะมีพวกเพชรพวกอะไรเงี้ยก็หาของได้ง่ายหน่อยครับ โอเซนะครับ ประมาณนี้ ลงไปขุดกันดีกว่า เดี๋ยวอันนี้เราก็ใช้นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับทำไมเสียงมันไม่ค่อยมีวะเนี่ยแหม ขุดไปครับ แหมบล็อกโอ้เนี่ยบล็อก diamond เดี๋ยวบล็อก diamond มาใช้นี่ดีกว่า นี่ diamond นี่ถ่าน ถ่านนี่ก็จำเป็น เดี๋ยววัดกูสลับที่กันทำไมเนี่ย แล้วก็ ปัก ตรงนี้ diamond ขอยังไม่ขุดแล้วกันนะเดี๋ยวขอมาขุดพวกนี้ก่อน เฮ้ยใช่ไหม ก็อาจจะได้ของง่ายไปหน่อยนะเพราะว่ากูเป็นคนสร้างนี่เอง กูกำหนดด้วยว่ากูกำหนดได้เพราะกูเป็นคนสร้างนะ แหม จะสร้างแบบไหนก็เรื่องของผม ชีวิตกูนะครับ <laughs> ชีวิตใครชีวิตมันนะครับ ก็จริงอยู่แหละใครจะบ้ามาให้คนอื่นมา ควบคุมชีวิตของตัวเองว่าจะต้องทำอะไร โอเค แล้วก็ ขุดตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขุดไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วครับแล้วผมก็จะเอาของด้านบนนะครับไปไว้ด้านล่างนะครับตรงนี้ นี่เป็นอะไรที่โคตรเท่เลย ขุดไปนะครับ diamond ก็เยอะมาก stone นี่ก็ถือว่าส่วนน้อยนะครับ เพราะ อย่างที่บอกครับผมเป็นคนสร้างเองครับกำหนดได้ว่ากูต้องการ diamond เยอะแค่ไหน <coughs> ที่ผม ทำเยอะเพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปสู้กับ The End อะไรอีกนะครับ skyblock นี้ผมอาจจะทำหลายๆ part เลยนะครับเหมือน เวลาสังเวียนนะครับสังเวียนผมก็จะทำไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับจะหา add-on นะครับตัวอื่นมาสู้กันแล้วก็ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ โอเค ส่วนไอ้พวกถ่านพวกหินอะไรพวกนี้ ก็ใช้นี่ใช้ pickaxe แล้วก็ เหล็กด้วยนะก็ใช้ pickaxe ใช้ pickaxe เลยวะ pickaxe stone ไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน pickaxe เหล็กนี่เราจะใช้เฉพาะว่า ไอ้พวก redstone ทองแล้วก็ diamond แล้วก็ lapis นะครับ เพื่อไม่จะได้ไม่ใช้แบบเปลืองเกินไปไง ใช้แบบนี้ไปก่อน นะถ้าผมเสียงเบายังไงก็ต้อง sorry นะ เพราะว่ากูใช้หูฟังแบบ มันไม่ใช่หูฟังแบบอะไรวะ นั่นแหละ มันไม่ใช่หูฟังแบบเหมือนในคอมนะมันเป็นหูฟังแบบที่ฟังเพลงนะก็ประมาณนั้น ใช่ไหม โอเคแล้วครับ แล้วก็ทุบตัวนี้ทุบ ทุบสทุบ พวก diamond เดี๋ยวยังไม่ทุบเดี๋ยวแป๊บนึง นะ เดี๋ยวเราจะเอาของทุกอย่างนะมาไว้ด้านล่างตรงนี้ ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวขอขยายฝั่งนี้ไปก่อนแล้วกันนะอ๋อ หน้าจอมเป็นอะไรเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอเคนะ พอนี่เสร็จเดี๋ยวไปขุดอันนี้ต่อดีกว่า diamond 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 this is a diamond แล้วก็ stone redstone ไม่ใช่ stone stone นั่นมันหิน นี่ไง diamond stone นี่แปลว่าหินนะครับ ส่วน cobblestone นี่ก็คือหินหยาบนะครับ หินที่เป็นแบบเนี้ยเนี่ย cobblestone เนี่ย นะครับ มันจะไม่เรียบนั่นเองนะครับ ส่วนเนี่ยไอหินแบบเนี้ยเขาเรียกว่า cobble เอ้ยเขาเรียกว่า stone เฉยๆนะครับ เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าไอ pickaxe หินมันไม่จำเป็นละ ก็คนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน พอเพีย ไม่อยากร้องครับ ร้องแล้วมันเศร้า มันเศร้าตรงไหนกันไม่รู้ This is a diamond ได้มากี่อัน โอ้โห แป๊บเดียวทำไมกูได้เยอะจังนะ เพราะว่ากูเป็นคนสร้าง skyblock นี่เอง นะแล้วผมก็เอาหัว Wither มาใส่เล่นๆนะครับ ขยาย ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวขุดตรงนี้ไป เราจะทุบด้านบนออกให้หมดเลยนะครับ ตรงดินนี่เราก็มาไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนเกาะอื่นๆเดี๋ยวค่อยไปนะครับ เดี๋ยวมาอยู่เกาะเราก่อนนะครับ part นี้แม่งกูมาขุดไอ้พวกนี้อย่างเดียวเลยนะเนี่ย มาเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นๆนะครับ ไม่แน่อาจจะ part นี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ใครจะไปรู้อนาคตอีบ้าเอ้ย มันอาจผมยืนอยู่ดีๆ แล้วแม่งเครื่องกระตุกแล้วกูร่วงไปนู่นนะฮะอาจจะเป็นไปได้ ใครจะไปรู้อนาคตล่ะ อยู่ดีๆ The End เกิด The End ที่อะไรเกิดอยู่บนโลกมันMinecraft ในนี้นะครับมันจะเปิดมันจะเกิดใน The End นะครับ เขาเรียกว่า The End เพราะว่าโลก Ender นะน่าจะใช่นะ น่าจะเรียกว่า The End กูเรียกไม่ผิดใช่ไหม นะครับถ้าใครรู้นะว่ามันใช่ The End ไหมก็ช่วยคอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะกูไม่รู้ น่าจะใช่นะผมก็เรียก The End มาตลอด โคดโคด ของเยอะต้องโคด นะครับก็ทำของมาเยอะเลยทีเดียว ขุดไปครับขุดไป pickaxe ก็จะพังแล้ว เย่ เย่เพื่อ อะไรก็ไม่รู้ แต่ผมขอต่อบล็อกไปขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกัน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอเค เพื่อจะปักท็อตนะไม่มีแล้วมาก <coughs> เดี๋ยวเรามีเตียงนี่ รถแบะ วัดเดี๋ยวบัก อ๋อไม่ใช่บักครับมันเป็นก้อนเมฆครับ นอน ตอนแรกกูก็ตกใจแม่งว่าบล็อกหาย ชิบหาย <coughs> ที่แท้เป็นก้อนเมฆครับไม่ต้องมาสนใจมัน เดี๋ยวขอขึ้นไปขุดดินขุดอะไรด้านบนออกให้หมดก่อนแล้วกัน อ้าวสเปนยะ เอาชิด ชิดแม่งร่วงมาหมดเลย งั้นเอาไม้มานี่ก็ได้ แต่แป๊บหนึ่งนะโอเคโอเคได้ได้ ส่วนต้นไม้ต้นนี้ผมจะทำอะไรกับมันดี ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ขึ้นมาตัดแม่งนะครับ โอเคตัดไป ต้นไม้นี้แม่งโคตรสูงแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ ใหญ่เป็นของผมเลย ทุย ใช่ไหม แล้วก็มาตัดอีตรงนี้ต่อครับ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ทุบดินตรงนี้ไปครับ ทุบไปหมดเลยนะครับ เพื่อเราจะย้ายพื้นที่นี้ลงไปด้านล่างให้หมด นี่ก็ ทุบไปขุด ตรงนี้ก็ขุด แต่ตอนนี้ยังเพิ่งขุดครับเราต้อง <coughs> ขุดตรงนี้ไปก่อน เพื่อเราจะเอาบล็อกดินไปขยายนะเพื่อแบบมันจะมีสัตว์อื่นๆเกิดด้วยไง จะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้ามาก ทุบทุบไปทุบทุบ คนสร้าง skyblock นี้แม่งโคตรเทพเลยนะบอกให้ <coughs> คนอะไรก็ไม่รู้ชมตัวเองก็เป็นนะ ไปไปไปขุดไปขุดไปอย่าบ่นมาก เฮ้ยจะแป๊บจะแป๊บ อะไรวะแป๊บแป๊บแม่ง12 นาทีแล้วอะไรมันจะขนาดนั้นไอ้สอง เฮ้ย ทุบไปทุบทุบทุบ ทุบทุบ บล็อกดินนี่เยอะนะเนี่ยนะ ที่ผมทำบล็อกดิน มาเยอะเพราะอะไรครับอย่างที่บอกครับผมก็จะไปทำเป็น ทำยังไงอะแบบ วางบล็อกดินให้มันเยอะๆแล้วนี่มันก็จะเป็นหญ้าใช่ไหมแล้วก็จะ มีสัตว์อื่นๆเกิดนะ โอ้ แต่ผมไม่มีบล็อกหญ้าดิ What the fuck ทุบไปนี่ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนั้นผมขอบล็อกหญ้ามาบล็อกหนึ่งแล้วนะบล็อกเดียวพอ ทับ give at p หญ้านี่อะไรวะ dirt ปะ D R ใช่ปะวะ ไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่งครับ แล้วถ้าบล็อกหญ้า D I R นี่วะ บล็อกหญ้าอะไรวะ ทับ give at p D I R เดี๋ยว แต่ถ้าบล็อกหญ้านี่มันอะไรวะ ง่ายๆครับ ง่ายๆได้ใจความC เนี่ยง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยว งั้นผมเปลี่ยนเป็นบล็อกดินธรรมดาเป็นบล็อกหญ้าแล้วครับโอเค ทับ J O A ไม่ใช่ J O M Game Mode Game Mode C หรือ1เอ้ยหรือ0ก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ทุบตรงนี้ไปอีก แตกเลย แตกดังเพลงนะครับแตกมันเวลาโดนเพื่อนตบนะครับ แปะประมาณนั้นโอ้ล่วง เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวหน้าจอกูเป็นอะไร หน้าจอกูเป็นอะไร เดี๋ยวนี่ทำเป็นเกาะอันนี้ไปเลยนะครับ เกาะหญ้าไปเลย เกาะแห่งหญ้าใช่ไหมใช่ไหม เพื่อจะมีสัตว์อื่นๆเกิดนะครับ อาจจะมีกรงมีไก่อะไรประมาณนั้น เพื่อเราจะทำฟาร์มได้ แผนเรานี่มันดีจริงๆนะไอ้สอง อะไรมันจะดีได้ขนาดนั้น โดย เดี๋ยวกูต่อมาเกาะนี้เลยเหรอ หน้าจอกูเป็นอะไรวะเนี่ย นะเดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์หน้าจอมันก็เป็นหน้าจอไงไม่ได้เป็นอะไรล่ะ เนี่ย ถ้ามึงจะมาคอมเมนต์อย่างนั้นจริงๆนะมึง โอ้ย ใช่ไหมใช่ไหม Minecraft PE กับ Minecraft PE PC นี่มัน PE นี่มันเล่นยากกว่า PC นะเนี่ย บอกตรงๆ พูดจริงจากใจนะ จากใจกูอยากให้ จากใจเลยนะกูอยากให้ภาคใหม่แม่งมาชิป กูอยากจะเล่นแล้วเนี่ย ได้ข่าวมาว่ามันจะมีนี่ด้วยนะ กล่อง shulker ครับกล่องที่มันเป็นหอยอ่ะ ในที่ใน PC มันมีอ่ะนะครับ แต่Minecraft PE ดีอย่างหนึ่งครับมันจะอัปเดตไวกว่า Minecraft PC นะครับWhat the ไอ ชิพายเอ้ย ตอบบล็อกมาตรงนี้ ใช่ไหม ทำเป็นบันไดเลยอีบ้ายวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ วางไป แล้ว monster ก็จะมาเกิดนะครับ และแม่งก็จะมาฆ่าเรา แล้วเราก็จะตายแบบอนาถ อนาถจิตอนาถใจ นี่ได้ทอสมา แต่เมฆมึงจะมาบังทำไมเนี่ยกูมองไม่เห็น เดี๋ยวกูล่วงตายขึ้นมาทำไงเนี่ย ปักทอสด้านบนกัน ใช่ไหม เนี่ยไปแล้วก็เทพเลยโดดช่วย แล้วก็ขุดตรงนี้ไปนะเกะกะ แม่งขวางหูขวางตา ทุบไป โอเค diamond this is diamond โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกัน ขอกดนั่งไว้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อกัน โง่นะครับ กันโง่ไว้เผื่อตกตายอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งกูเป็นคนที่โง่เขา โอ้โห เมื่อกี้หน้าจอกูหันกูจะกระโดดขึ้น โอ้โห เมื่อกี้กูเกือบร่วงมาแล้ว นั่นนะ เอาของมาให้หมด ใช่ไหม แล้วนี่อันนี้ที่ไม่จำเป็นก็โยนทิ้งไป โอเค ส่วนกล่องคราฟละ กล่องคราฟนี่ไว้ด้านบนเลย ไว้ด้านบนตรงนี้เลยดีกว่า วางแม่งตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอา ประมาณนี้ เดี๋ยวไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็ขยับไปอีกนี้แล้วก็ขยับมาทางนี้แล้วก็ขึ้นไปอีก สองบล็อกแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้อีกแล้วก็อีกตรงนี้ แล้วก็อีกตรงนั้นแล้วก็มาอีกตรงนี้แล้วก็ขยับมาตรงนี้อีกแล้วก็ตรงนั้นอีกแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นนะครับ อะไรมันจะเยอะแยะปานนั้น อ้าวเฮีย และเราก็สามารถ enchant ได้อย่าง สบายใจเฉิม enchant level เท่าไหร่30โอเค ตอนนี้เลเวลกู13ซึ่งกูจะบอกทำไม โอเคเดี๋ยว ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ขอลงไปนอน ตื่นมาแล้วปิดคลิปอ้าว โอเคงั้นปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าใครชอบนะครับถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดรูประฆังนะเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ HELLO TNT แล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ มืดแล้วมืดแล้วเดี๋ยวไปนอนกัน แล้วเจอกัน